ซีดเจอไกลเกิน แล้วทำไมล้มบ่อยจังอะ ฮะ <laughs> ล้มปึ้งล้มปึ้งเลย
เขาทำแบบนี้หนูก็ลง
เหรอเออหนูต้องขาแข็งๆสิลูก อย่าทำอย่าทำหิวน้ำไหมล่ะ อย่าทำเมื่อนั่นนั่น